สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบสี่ แป๊บเดียวก็เดือนสิบเอ็ดแล้ว อีกไม่นานก็สิ้นปีแล้ว ใครวางแผนจะไปเที่ยวสิ้นปีก็ วางแผนดีๆค่ะ ช่วงนี้ ช่วงนี้หลายที่มีเปิดใหม่เยอะอยู่นะ เท่าที่มีโอกาสออกไป ข้างนอกออกไปต่างจังหวัดก็ มีที่เที่ยวเยอะ ความปลอดภัยก็ ก็ระดับหนึ่ง แต่ว่า มันไม่มีอะไรปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ มันอยู่ที่เรานะ ยังไงก็ถ้าจะไปเที่ยวไหนก็วางแผนดีๆ จัดการ จัดการตัวเองดีๆ จัดการทรัพย์สินในกระเป๋าให้มันดีๆนะคะ วันนี้การแจกก็ แจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิม เมื่อวานสิ้นเดือนไม่ได้ทำคลิปแจกก็ขออภัยสำหรับน้องๆที่รอด้วยนะคะ การแจกวันนี้เป็นการแจกประจำ ประจำเดือน ก็แจกแบบพิเศษเยอะหน่อย วันนี้ก็สร้างซองให้หนึ่งซองเนาะ ใครที่มาช้ามาไม่ทัน สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือคีย์เวิร์ดประจำวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่า สมุดบันทึก บอกไปหมดทุกอย่างแล้วก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะคะ ส่วนวันก่อนนู้น เออ ย้อนนิดนึง วันก่อนนู้นที่น้องๆเขา คอมเมนต์มาแล้วบอกว่า พี่บอกโค้ดผิดหรือเปล่า รอโค้ดอยู่นะอะไรเงี้ย คือวันนั้นโทรศัพท์พี่พัง พี่ไม่สามารถเข้าไปตั้งโค้ดให้ได้ พี่ ขออภัย ขออภัยจริงๆสำหรับคนที่ดูคลิปในวันก่อนโน้นนะคะ วันนี้กลับมาแจกเหมือนเดิมก็ขอให้ได้นะคะ
วิธีการใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับเงินฟรีจากช่อง Free Money นะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปไลน์ของเรา เสร็จแล้วมาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้กดรูปคนที่เป็นเครื่องหมายบวก หลังจากนั้นให้เราทำการค้นหา ซึ่งช่องทางในการค้นหาเราจะค้นหาผ่าน ไอ ดี นะคะ ไอ ดี ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ มีแอดนำหน้าด้วยนะ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายเพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราทำการค้นหาเสร็จเราสามารถกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้ พอเรากดเพิ่มเพื่อนเดี๋ยวระบบจะมีบอกนะคะว่า เราจะต้องทำยังไง หลายคนกดเข้ามาแล้วไม่ดูคลิปให้จบ กดมั่วๆหรือกดทักทาย อ่ากดแบบนี้ เขาจะขึ้นบอกนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร ให้เราอ่านตรงนี้นิดนึง เนี่ยค่ะ รายละเอียดจะอยู่ตรงนี้ให้เราเข้ามาอ่านแล้วทำความเข้าใจกันนิดนึง ส่วนใครที่ดูคลิปจบแล้วใส่โค้ดอั่งเปาถูก เวลาได้ เดี๋ยวลิงก์อั่งเปาเขาก็จะขึ้นแบบนี้ นี่ค่ะ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลย พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้นะคะ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันถูกต้อง เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างตรงนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน แล้วก็ทำการกดเลือกซองเข้าไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกนะคะว่าเราจะได้รับเงินกี่บาทตามนี้ ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทัน ระบบจะแจ้งนะคะว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นี่นะคะ ให้เราเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป ส่วนใครที่อยากจะเช็คว่าได้จริงไหม เราสามารถเข้ามาดูรายละเอียดด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาจะมีวันที่บอกแล้วก็จะมีจำนวนคนบอกอยู่ตรงนี้ เราสามารถเข้ามาเช็คได้นะคะ